สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอช่อง Abundant Love Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อเรื่อง ทำไมคนรอบข้างของคุณอยากรู้เรื่องของคุณ เนาะทำไมคนรอบข้างถึงอยากรู้เรื่องของคุณ แม่หมอจะใช้ไพ่ ทาโรต์สองสำรับนี้นะคะ เปิดให้คุณ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้กับ ทุกๆคนที่มารับชมคลิปของแม่หมอเนาะ ขอให้มีความสุข พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ มั่งคั่งมั่งมีทั้งอาชีพหน้าที่การงานรายได้นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขออนุญาต ครุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของข้าพเจ้า และขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของผู้ที่มาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งใดที่ควรรู้ให้ได้รู้ มีสิ่งใดที่ควรเห็นให้ได้เห็น ขอให้ออกมาตามหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยค่ะ ใต้สำรับนะจ๊ะ พลังงานใบแรกของคุณเป็น The River จ้ะ The River คือ เป็นคนที่อ่อนโยน มีความรักความเมตตาให้กับผู้คน คุณเป็นคนที่รักโลก รักสภาพแวดล้อม รักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความดีเนาะ นี่เลย คุณมีความรักให้กับผู้คนอ่อนโยน แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของผู้คนด้วย เดี๋ยวเราจะมาเปิด ตัวตนเจ้าชะตา5ใบนะจ๊ะ เจ้าชะตาบอก กล่าวอะไรบ้าง ทำไมคนรอบข้างเนาะ ถึงอยากรู้เรื่องของคุณจัง 9ถ้วยนะจ๊ะ 9ถ้วย คุณเป็นคนมีความสุข 9ถ้วยคือความสุขสมบูรณ์ The Chariot นะจ๊ะ เป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนพร้อมสู้พร้อมลุยทุกงาน เป็นคนที่ กล้าสู้กล้าลุย เจ็ดถ้วย เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม แล้วก็เป็นคนเจ้าชู้อยู่ในตัวเนาะ เป็นที่ถูกอกถูกใจถูกตาต้องใจของผู้คนไปสมด สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคุณช่างอ่อนโยนแฝงด้วยความแข็งแกร่ง สี่ถ้วย นี่เลย มีทั้งความอ่อนโยนทั้งความแข็งแกร่งในตัว The River มาอีกแล้วจ้า เห็นไหมจ๊ะ คุณจะมีความอ่อนโยน เป็นที่รักใคร่ของผู้คน เป็นที่ถูกอกถูกใจ มีเสน่ห์มากในตัวตนของคุณ ใครที่ผ่านเข้ามา ก็ต้องหันกลับมามอง ไม่ใช่ว่าหน้าตาสวยหรือว่าไม่สวย อันนี้เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวนะจ๊ะ เป็นเสน่ห์เฉพาะตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็จะดึงดูดเพศตรงข้าม หรือคนรอบๆ หรือคนรอบๆตัวให้หันกลับมามองคุณ ทำไมคุณถึงมีเสน่ห์ อาจจะเป็นวาจาของคุณ อาจจะเป็นคำพูดของคุณ กริยาท่าทางของคุณ ที่อ่อนหวานอ่อนโยนเนาะ ละมุน เป็นที่ถูกอกถูกใจผู้คนที่มาพบเห็น คนภายนอก ผู้คนรอบข้างอยากรู้เรื่องของคุณ เขาอยากรู้เรื่องอะไรของคุณนะจ๊ะ คุณมีดีอะไร ทำไมผู้คนถึงอยากรู้ เราจะมาเปิดกัน10ใบก่อนนะ หนึ่งไม้เท้าจ้า หนึ่งไม้เท้า คุณเป็นคนมีพรสวรรค์ เรื่องงาน ทุกๆช่องทางเนาะ พรสวรรค์ เรียนก็เก่ง ถ้าเป็นหน้าที่การงานเป็นการเรียนก็เรียนเก่ง ถ้าเป็นเรื่องงานก็ทำได้ทุกช่องทาง ทำได้ทุกงาน ห้าไม้เท้าใบนี้ เป็นไม้เท้าที่ไม่ได้ขัดแย้งนะคะ เป็นไม้เท้าที่ไม่ได้ขัดแย้ง เป็นคนร่วมมือกันซะอีก ไพ่ห้าไม้เท้าใบนี้ เห็นไหม เอามือชนกัน ก็แสดงว่าคุณจะได้รับความร่วมมือเนาะ คุณจะตกลงได้กับหน้าที่การงานของคุณ The Star จ้า ชื่อเสียงเรียงนามของคุณเป็นที่รู้จัก คุณจะมีชื่อเสียง ชื่อเสียง คุณจะเป็นดาวเด่น ไปไหนมาไหนมีคน อยากรู้จักคุณ แสงของคุณสว่างไสวสะดุดตาผู้คน The Star คือชื่อเสียงเนาะดาวค้างฟ้าหรือว่า ทำอะไร มีแต่คนอยากเข้าใกล้ หนึ่งเหรียญนะจ๊ะหนึ่งเหรียญอุ้ยสุดสวยมากเลยคู่กับหนึ่งไม้เท้า1111 หนึ่งเหรียญคือลาภลอยโชคลาภทุกๆช่องทางนะคะลาภลอยเงินที่หาง่ายๆ แล้วก็งานที่ดี พลังของคุณเนี่ย สุดยอดเลยนะคะ คนรอบข้างถึงอยากรู้อยากเห็น เพราะคุณมีดีไงคะคุณมีดีมีดีทั้งการเงินมีดีทั้งสติปัญญา คนรอบข้างถึงอยากรู้อยากเห็น เรื่องของคุณ คุณมีทั้งชื่อเสียง มีทั้งความก้าวหน้า สุดยอดมากเลยสวยจังเลย สามถ้วยคุณจะได้รับความรักความเมตตาความอบอุ่นเนาะ ความรักความเมตตา นี่เลยจ้ะสาม ดันขึ้นไปอีกหน่อย สามถ้วยคือของฝันของฝากของกำนันจะมีคนรักคนเมตตาคนหยิบยื่นความรักมาให้ลูกหลานบริวารให้ความรักความเคารพคุณดีมาก เชื่อฟังคุณดีมาก ลูกน้องบริวาร10ไม้เท้านะคะการงานสำเร็จนะคะ10ไม้เท้าการงานสำเร็จ การงานขยับขยายแล้วก็เติบโตคุณจะมีชื่อเสียงมาก ทำไมเขาถึงอยากรู้ เพราะคุณเป็นคนที่นิ่งสงบมีสติปัญญาความรู้ Hermit นะคะ Hermit คือคนที่มีสติปัญญามีภูมิรู้ แล้วก็ คนที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาดูแลมาตั้งแต่เกิดเนาะนี่เลยจ้ะท่านก็จะมาคอยสนับสนุนมาคอยช่วยเหลือสติปัญญาความรู้ของคุณก็จะเปิดออกนี่เลย The Hermit เนาะ King ถือดาบ เห็นไหมจ๊ะคุณจะได้รับความ สนับสนุนจากเบื้องบนเนาะ คุณจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนคอยช่วยคอยผลักดันให้คุณชีวิตคุณให้เจริญก้าวหน้า คนรอบข้างก็มองคุณอยากรู้เรื่องของคุณเพราะทำไมคุณเจริญก้าวหน้าเพราะคุณเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะ คุณทำสมาธิคุณ มีความรักความอ่อนโยนต่อผู้คน ขนาดเป็นคิงที่ อ่อนโยนมาก คุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ8ถ้วยจะเป็นความรัก ความเมตตา การเดินทาง เนาะ เดินทางก้าวไปข้างหน้า คุณจะไม่สนความทุกข์โศกโรคภัยต่างๆ คุณไม่มองหันหลังกลับ คุณพร้อมที่จะเดินก้าวไปข้างหน้า ทิ้งความทุกข์ความวิตกกังวล ออกไป นี่เลยจ้ะ คนรอบข้างมองคุณแบบว่า คุณเป็นคนที่ปล่อยวาง ทำไมคุณถึงเป็นคนที่มีความสุขจัง ไม่เคยเห็นคุณร้องไห้ หรือคุณร้องไห้ก็ไม่ให้ใครเห็นประมาณนั้น เขาถึงอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ เพราะคุณไม่เคยแสดงออกให้ใครๆรู้ว่าคุณ ตอนนี้มีอารมณ์แบบไหนอย่างไร คุณเก็บอารมณ์ ของคุณสติปัญญาของคุณเก็บ เอาไว้กับตัวไม่แสดงความอ่อนไหว ความอ่อนแอให้ใครเห็นหรือ ทำไมชีวิตของคุณดีจัง นี่แหละ จัสติสเห็นไหมล่ะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรม จากโลกเบื้องบนเนาะ จากความถูกต้องจากความดีงาม ผู้คนที่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณน่ะ เขาก็ เฝ้าแต่มองคุณเนาะว่าทำไมคุณพบความสำเร็จ อยากเจาะเข้ามาหาคุณก็ไม่สามารถเจาะเข้ามาได้ เฝ้าแต่มองคุณอยู่ข้างหลัง มองคุณเติบโตอย่างสง่างาม นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ มาเปิดให้รู้ให้เห็นว่าทำไมคนรอบข้างถึงอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณจังเนาะ ก็เพราะคุณเป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่มีความรักความเมตตา แบ่งปันให้ผู้คนได้หนึ่งหนึ่งคู่กันเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ หนึ่งเหรียญคือลาภลอยทุกๆช่องทาง พรสวรรค์เรื่องงานทุกๆอย่าง คุณเปิดมากแล้วนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยจ้ะ Hermit แล้วก็มาพร้อมกับ King จะไม่ให้คนรอบข้างอยากรู้อยากเห็นได้อย่างไร เพราะคุณสว่างไสวมาก จากห้าไม้เท้าใบนี้เคยติดขัด ห้าไม้เท้าใบนี้ยังยอมให้คุณ เห็นไหมชนมือกัน ยังยอมให้คุณ คุณมีความรักเห็นไหมคะ ความรักที่หนุนคุณ ทุกๆช่องทาง ความรักเห็นไหม คุณมีความรัก The Star คือชื่อเสียง Justice คือสิ่งที่คุณ กระทำมาทุกๆอย่าง มันส่งผลให้คุณสว่างไสวนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จบสำหรับนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะมาให้อีกสำรับหนึ่งเปิดให้คุณว่า ทำไมคนรอบข้างถึงอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณจัง ก็เพราะคุณเป็นคนดีเนาะคุณเป็นคนดีออร่าของคุณสะดุดหูสะดุดตาผู้คน เป็นเพราะความดีที่คุณปฏิบัติดีมาตลอดเนาะที่คุณสร้างมาตลอด ไม่โชว์วิบากอะไรให้คุณอีกแล้วนะจ๊ะวิบากกรรมของคุณไม่โชว์ให้คุณเห็นเลยนะตอนไพ่สำรับเมื่อกี้เนาะไม่มีอะไรที่คุณติดขัดเลยอะ ดีจังดีจัง พลังงานของใครเนาะ5 เหรียญนะจ๊ะ5 เหรียญ คุณเคยมีปัญหาเรื่องเงินมาก่อนใช่ไหม ปัญหาของคุณเคยติดขัดเคยฝืดเคืองเนาะเดี๋ยวนี้มันจะจบไปแล้วนะจ๊ะริเวอร์ใบนี้ต้องหาใบปิด ริเวอร์ใบนี้ The River ใบนี้นะจ๊ะ The River คุณจะมีความรักความเมตตาเข้ามาเห็นไหมคะ คนรอบข้างรักและเมตตาคุณ5 เหรียญที่เคยอึดอัดขัดเคืองที่ฝืดเคืองมาก่อนมันก็จะดีขึ้นเห็นไหม1 เหรียญมาแล้วคุณจะพ้นจาก ความอึดอัดขัดเคืองทุกๆอย่าง คุณจะได้รับความรักความเมตตาด้วย คนรอบข้างเนี่ยอิจฉาคุณตรงนี้แหละ ทำไมชีวิตคุณถึง เติบโต10 ดาบนะจ๊ะ ปัญหาของคุณ ที่เคยรุมเร้าทุกๆอย่าง ชะตาชีวิตคุณที่เคยตกทุกข์ได้ยาก หรืออริศัตรูของคุณ ต้องการให้คุณล้มต้องการให้คุณ หยุด แต่ก็ไม่สามารถหยุดคุณได้ The World จ้า The World มาอีกแล้ว The World มาอีกแล้วเห็นไหมคะคุณพ้นจาก ความทุกข์โศกโรคภัยนะคนที่คิดร้ายกับคุณก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเนาะ มันก็จะพ้นแล้วเพราะมี1 เหรียญเข้ามาแล้วก็มี The World เข้ามาเนาะชะตาชีวิตของคุณหลังจากนี้ผู้คนรอบข้างเคยมองคุณ พยายามเจาะ เข้ามา หาคุณในชีวิตของคุณเป็นยังไงเนาะเขาอยากรอดูคุณว่าคุณจะประสบความสำเร็จไปมากน้อยขนาดไหน นี่เลยคุณไม่เคยล้มให้ใครเห็น ถึงคุณล้มคุณก็ไม่เคยแสดง ความ คับข้องหมองใจหรือไม่เคยไปคุยกับใครให้ใครรู้ว่าคุณมีความทุกข์ ตัวตนของคุณ มีความสุขอยู่ตลอดเวลากับจิตของคุณนะคะ Judgment คือวิบากกรรมของคุณจะหลุดพ้นทุกๆอย่างเห็นไหมคะ การเงินของคุณที่ติดขัดต่อไปนี้ Judgment จะเปิดแสงสว่างให้คุณนะคะ วิบากของคุณจะเปิด ให้คุณพ้นจาก ความทุกข์โศก สามไม้เท้าจ้าสามไม้เท้าใบนี้เห็นไหมคะ การงานของคุณขยับขยายแน่นอน การงานของคุณจะเติบโตจะมีคนช่วยเหลือ จะมีคนแนะนำในหน้าที่การงานสว่างไสวนะคะ เก้าไม้เท้าถึงจะมีความเบื่อหน่ายบ้าง แต่คุณก็พร้อมสู้พร้อมลุยนะคะ เบื่อหน่ายในที่นี้บางทีบางเรื่องอ่ะมันไม่ได้ดังใจทุกๆเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นปัญหาผู้คนและคนรอบข้างที่มาคอยส่องคุณมาคอยอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ ทำให้คุณรำคาญเนาะทำให้คุณรำคาญแล้วก็ ทำไมชอบ มาพูด ชอบมา จุดชนวนหรือ ทุกๆอย่างอ่ะอิจฉาตาร้อน ประมาณนี้ เห็นไหมคะ การเงินของคุณจะได้ balance ขยับขยายหมุนได้ ผ่อนปลนได้ทุกๆอย่าง จะมีจับจ่ายใช้สอยหมุนได้ ไม่ตึงไม่ฝืดนะคะ หมุนได้ตลอด มาพร้อมกับ7เหรียญ7เหรียญนี่คือการเติบโต การเติบโต ช่องทางทำมาหากินช่องทางอาชีพรายได้ เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้10ดาบกับ2เหรียญ จากเมื่อก่อนคุณอึดอัดขัดเคืองเคยล้มเคยลุกมาทุกๆอย่าง เคยล้มลุกคลุกคลาน แต่คุณก็ฟื้นตัวได้ คนรอบข้าง ก็มองคุณว่าทำไมคุณถึงเก่งจัง คุณถึงฟื้นได้ คุณไม่เคยร้องไห้ให้ใครเห็น คุณเก็บความ ทุกข์ความวิตกกังวลของคุณ และทุกวันนี้คุณก็ทิ้งมันไปหมดแล้ว ความทุกข์ของคุณ คุณโยนทิ้งไปหมดแล้ว คุณไม่เก็บมาใส่ใจของคุณ เรียกว่าคุณปล่อยวางได้ มากมายเลย The World คือความสุขสมบูรณ์ ความสมหวังเนาะ อีก5ใบนะจ๊ะ นี่เลย8ถ้วย คือการเดินทางของคุณ ก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ถอยหลัง และไม่หันกลับมามองคนข้างหลัง คนที่คอยจะถามคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณ เติบโตแค่ไหนแล้วกิจการคุณเป็นยังไงบ้าง คุณไม่ค่อยสนใจอยากมาคุยกับคนพวกนี้เท่าไหร่ ถ้าไม่จำเป็นเนาะ ถ้าไม่จำเป็นคุณจะไม่ค่อยมา สนใจผู้คนพวกนี้ คุณจะพบกัลยาณมิตรนะคะกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือพบชายหนุ่ม อาจจะพบคนที่ถูกอกถูกใจพบคนรักนะคะตรงกับริเวอร์เนาะ จะเป็นคนรักที่ จะได้พบโอกาสความรักที่ดีเข้ามา จะพบคนที่ถูกอกถูกใจเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนที่พร้อมที่จะมา support คุณ นี่เลยจ้า อาจจะได้คู่ดีมากนี่เลย ไพ่ใบนี้เป็น อัศวินถือไม้กับมาอัศวินถือถ้วยคุณก็พร้อมพุ่งทะยานก้าวไปข้างหน้าเห็นไหมคะชีวิตคุณมุ่งหน้าอย่างเดียวพุ่งทะยานอย่างเดียว พุ่งทะยานพบความสุขพบความสำเร็จ อุปสรรคปัญหามีไว้ให้แก้นะคะนี่เลย อุปสรรคปัญหามีไว้ให้แก้คุณไม่ลังเลสงสัยแล้วปัญหาทุกอย่างคุณมีทางออก ทุกๆงานไม่ว่างานไหนมันก็ต้องมีปัญหาหรือปัญหาเข้ามาให้คุณ คุณพร้อมที่จะแก้มัน นี่เลย คุณมีโอกาสเลือกในชีวิต คุณเลือกทางที่ถูกต้องและทางที่สว่างไสวให้กับตัวเอง คุณไม่สนใจคำพูดหรือคนรอบข้างที่รายล้อมคุณ คุณไม่สนใจคุณละหันหลังให้ กับคำพูดของคนรอบๆข้างคุณพร้อมที่จะพุ่งทะยานออกไปข้างหน้า ด้วยความรักและความเมตตาและความสำเร็จนะคะเงินทองของคุณไม่ขาดสายวิบากของคุณที่เคยติดขัดเรื่องเงินเรื่องทองเนาะมันจบไปแล้วนะคะ มันจบไปแล้วชีวิตของคุณหลังจากนี้จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกๆช่องทางนะคะ คนที่ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณคุณไม่เคยสนใจ คุณมองเขาเหมือน ก็ทั่วไปแหละคน ถ้าหากเราเติบโตมากเท่าไหร่คนที่อิจฉาหรือคนที่อยากรู้อยากเห็น ก็จะมีมากเท่าๆตัวเนาะ คุณปล่อยวางได้กับทุกๆเรื่องสิ่งนี้จะไม่เป็นปัญหาให้คุณค้างคาใจนี่เลย5ถ้วยกับ5เดี๋ยวมาเปิด5ถ้วยกับ5ไม้เท้าให้อีกสักอย่างละ1ใบเนาะ อยากรู้ว่ามันคือสิ่งใด คุณพร้อมปล่อยพร้อมวางได้หมดนะจ๊ะ นี่เลยจ้า5ไม้เท้ามา1เหรียญนะจ๊ะ งานของคุณต้องผ่านลุล่วงไปด้วยดีคนที่ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ ทำไมคุณถึงเติบโต ทำไมคุณถึงดีงาม เพราะคุณมีจิตที่สว่างไสวในการช่วยเหลืออุปถัมภ์นี่เลยค่ะ เป็นยังไงคะไพ่ออกมาสวยมาก คุณจะพ้นจากสิ่งที่มารุมเร้าคุณไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเนาะหรือวิบากต่างๆ ผู้คนที่อยู่รอบข้างของคุณ เฝ้ามองคุณจ้องคุณอยู่ว่าคุณจะเติบโตขนาดไหน คุณไม่เคยสนใจคำพูดของพวกเขา ที่พวกเขาเคยบั่นทอนเคยดูถูกหรือทำอะไรลับหลังคุณเนาะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ ทุกๆวันนี้คุณเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าแล้วก็สว่างไสวคุณจะทำให้เขาเห็นว่าคุณ เขาเรียกอะไรอะก็มีทีเด็ดประมาณนี้เนาะเอาแล้วเนาะวันนี้ก็จบคำทำนายแค่นี้เนาะพ่อแม่หมอก็เปิดให้หมดทุกใบแล้วเนาะนะคะ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือล่วงเกินผู้ใดแม่หมอก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ได้มีโอกาสมาอ่านไพ่ให้ฟัง สวัสดีค่ะ